นี่เป็นการแถลงข่าว การจับกุมเครือข่าย การลักอุปกรณ์ ประจำเสาสัญญาณ นะครับของ ค่ายโทรศัพท์มือถือซึ่ง เกิดเหตุขึ้นจริงๆแล้วเกิดเหตุขึ้นทั่วประเทศ นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนั้นเนี่ยนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัด ราชบุรีกาญจนบุรีและก็นครปฐมเนี่ยนะครับได้ สืบสวนแล้วก็ติดตามจับกุม ได้หลายรายรวมถึงได้มีการขยายผล นะครับได้ของกลาง จำนวนพอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้เราทราบถึงเครือข่ายนะครับในการที่ มีการลักลอบ นะครับ ลักเอาอุปกรณ์ประจำเสาสัญญาณซึ่งมีราคาสูงนะครับอย่างที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นเครื่องขยายสัญญาณแบบ Baseband Controller นะครับ แล้วก็นำไป จำหน่ายในราคาที่ ค่อนข้างถูกนะครับในท้องตลาดและนำไปใช้ประโยชน์ กับ ประเทศอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะมา ดูตรงรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับ นะครับ เริ่มแรกตั้งแต่ประมาณเดือน สิงหา นะครับกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ย นะครับได้เกิดเหตุ ลักอุปกรณ์เสาสัญญาณในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ทั้งหมดในสิบเอ็ดเหตุ นะครับแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยสี่เหตุนะครับจะเห็นว่า ความเสียหายจะเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ย มีปัญหาแล้วก็การใช้งานของประชาชนทั่วไปเนี่ยเกิดความกระทบกระเทือนเดือดร้อน นะครับอันนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัด ราชบุรีโรงพักโพธารามเนี่ยได้สืบสวนจนกระทั่งทราบว่ารถที่ก่อเหตุ นะครับเป็นรถสีขาวตามภาพนะครับแล้วก็มีนายบอสนะครับนายบอสเนี่ยเป็นผู้ ทำการลักทรัพย์ นะครับ จากนั้นเนี่ยทางราชบุรีก็ดำเนินการต่อโดย ไปขยายผลพบว่านายบอสเนี่ยนะครับร่วมกับนายสามารถเนี่ยหรือมาก ทำการลักทรัพย์นะครับแล้วก็ไปพบอุปกรณ์จำนวนมาก นะครับที่บ้านโป่ง นะครับโดย ในบ้านของสามารถแล้วก็ทางบอสเป็นคนพาไปชี้ด้วย นะครับ นอกจากนั้นมีการขยายผลไปถึงจังหวัดนนทบุรี ทำให้เห็นว่า อุปกรณ์จำนวน พอสมควรซึ่งได้มาจาก การลักนะครับไม่ใช่เฉพาะในเขตจังหวัด ในพื้นที่ภาคเจ็ดเท่านั้นนะครับเป็นที่อื่นด้วยซึ่งอันนี้ทาง บริษัทเจ้าของ ได้ส่งเจ้าที่มาขยายผลแล้วนะครับอันนี้เป็นช่วงแรก นะครับขออนุญาตไปดูช่วงที่สอง ช่วงที่สองเนี่ยนะครับก็ หลังจากที่จับช่วงแรกไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็เงียบลงไปพักหนึ่ง นะครับปรากฏว่าช่วงที่สองในช่วงเดือนกันยาปลายเดือนถึงเดือนตุลาต้นเดือน ก็ได้เกิดเหตุขึ้นที่ จังหวัดนครปฐมนะครับทั้งอำเภอดอนตูม นครชัยศรีแล้วก็บางเลนทั้งหมดเนี่ย เก้าเหตุ นะครับ ทาง โรงพักดอนตูมก็ได้การสืบสวนเนี่ยเพราะว่ารถคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ เป็นของผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนที่เป็นแฟนนะครับชื่อนายในพัฒน์เนี่ยนะครับร่วมกันก่อเหตุ จึงได้นำมาสู่การจับกุมทั้งสองคนให้การรับสารภาพแล้วก็พาไปชี้ นะครับจุดที่ตัวเองนั้นก่อเหตุ นะครับโดย ตัวเองให้การว่า ในระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในพื้นที่เนี่ยพอเห็นตรงไหนมีเสาสัญญาณก็จะ mark location ไว้ นะครับแล้วก็อาศัยจังหวะ ที่เหมาะสมเนี่ยมาก่อเหตุทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนั้นเนี่ยจากเคสเนี่ยนะครับจากนายพัฒน์เนี่ยเราทำให้ทราบว่านายพัฒน์เนี่ย ไปขายให้ พงพัฒน์ นะครับซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ทาง จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ซึ่งพงพัฒน์เนี่ย มีการประกาศซื้อ นะครับรับซื้อทาง เฟซบุ๊ก นะครับจากทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่มาจากนครปฐมขายให้พงพัฒน์ เราจึงได้ออกหมายจับแล้วก็ร่วมกับตำรวจภูธรภาคสามครับ เข้าไปค้นที่บ้านของพงพัฒน์ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็พบของ ที่ลักไปจากเขตนครปฐมนะครับสองเคส และก็กล่องจำนวนมากนะครับต้องใช้รถหกล้อขน นะครับที่ฟาร์มของพี่ชายเขาในเขตอำเภอห้วยแถลง ซึ่งทางเจ้าของ บริษัทผู้ให้บริการนั้นก็เข้าไปตรวจสอบเพื่อจะดูว่าทรัพย์สินเหล่านี้มี ของกลางรายใดที่เป็นการลักทรัพย์มาจากเขตพื้นที่ตำรวจภูธรอื่นอีกหรือไม่นะครับ อันนี้คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นครปฐม โดยสรุปนะครับ โดยสรุปจะเห็นว่า ราชบุรีเนี่ยเกิดเหตุสิบเอ็ดครั้ง กาญจนบุรีเนี่ยสี่ครั้ง แล้วก็มีนายมอสเนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งเราจับกุมได้แล้วนะครับแล้วขยายผลไป นะครับ ได้ของกลางมาจำนวนหนึ่ง ต่อมานครปฐมนะครับเดือนกันยาต่อเดือนตุลาก็เกิดเหตุเก้าครั้งแล้วก็จับกุม นะครับแล้วก็ขยายผลไปถึงนายพัฒน์นะครับที่อยู่นครราชสีมา แล้วก็ค้นของได้ตามภาพ นะครับต้องเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยในช่วงสองสามเดือนเนี่ยนะครับเกิดเหตุแบบนี้แล้วเราจับกุมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่คดี นะครับมีผู้ต้องหาห้าคนได้ของกลางทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสามรายการเป็นมูลค่า ยี่สิบสองล้านกว่าบาทอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จับกุมได้ในเขตพื้นที่ภาคเจ็ดเชิญซักถามครับ
ไม่ทราบว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนี้มีมูลค่าแตกต่างกันยังไงครับ
นี่ครับเจ้าที่ดูภาพไหม
ในส่วนของความเสียหายนะครับ ก็จะมีเป็น เสาส่งตัวสัญญาณแบตเตอรี่นี้ครับราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ ใช่ครับ
มูลค่ามูลค่าล่ะครับ
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
เป็นประมาณแสนนะครับแสนกว่าบาทใช่
เนี่ยประมาณหลักแสนนะครับแต่เขาขายหลักพัน
ใช่
ประมาณสองสามพันบาททอดแรก จากคนลัก
ใช่ครับก็จะมีขายไปยังต่างประเทศนี้ครับก็จะมี จะมี
เคสนี้เราเริ่มที่ จังหวัดราชบุรีนะครับในเขตของโรงพักโพธาราม นะครับเมื่อเมื่อจับได้แล้วเนี่ยมีการขยายผลนะครับไปสู่ผู้ร่วมกระบวนการ อันนี้เป็นช่วงแรกอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เหตุที่เกิดขึ้นก็เบาลง นะครับปรากฏว่าถัดมาอีกประมาณสักปลายเดือนกันยา ถึงเดือนตุลาก็เกิดเหตุขึ้นอีกแต่ครั้นี้เป็นเขตนครปฐม นะครับทางโรงพักดอนตูมก็ทำการสืบสวนจนจนจับกุมผู้ต้องหาได้ นะครับแล้วก็มีการขยายผลไปถึงผู้รับซื้อซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมา ตรงนั้นก็ไปร่วมกับตำรวจภูธรภาคสามนะครับก็สามารถตรวจค้นนะครับจับกุมผู้ต้องหาที่รับของโจรได้แล้วก็ตรวจค้นได้พบของกลาง ส่วนหนึ่งก็คือของกลางที่ลักไปจากนครปฐมนะครับมีการส่ง ไปทางไปรษณีย์นะครับอีกของกลางที่เหลือเนี่ยเราอายัดไว้เพื่อตรวจสอบนะครับว่าเป็นของกลางที่ลักมาจากพื้นที่อื่น ในเขตประเทศไทยตรงบริเวณใดบ้างครับ
เวลานี้เบื้องต้นทราบว่ามูลค่าความเสียหายสักเท่าไหร่
เท่าที่ทราบประมาณ ยี่สิบสอง ล้านเฉพาะในเขตภาคเจ็ดนะครับทั่วประเทศก็ต้องมากกว่านี้ นะครับเพียงแต่ว่าจากการที่เราไปจับผู้รับซื้อได้เนี่ยคิดว่าคงขยายไปถึง จุดที่ก่อเหตุในพื้นที่ภาคอื่นด้วยครับ
ผมเป็นตัวแทน ของครูนะครับ ดูแลด้านงานกฎหมาย ซึ่งเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่จะมีต่อไปนะครับ หลังจากที่ทางพนักงานตำรวจเขาได้รวบรวมส่งสำนวนขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วเนี่ยครับ
วันนี้ที่มาดูเนี่ยมันเป็นเครื่องอะไรที่ถูกเอาไปขโมยไปฮะ
เป็นเครื่อง ยู พี เอส ครับ เป็นเครื่องส่งสัญญาณมือถือเนี่ยครับ
ลักษณะการใช้งานเขาทำอะไรยังไง
ก็ตอนนี้ก็คือเอาไปส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ สามจี สี่จี ห้าจี ที่ใช้งานในในด้านโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ใช้บ้านเราไหม
ก็เท่าที่ทราบคือน่าจะมีการส่งไปต่างประเทศครับ แต่เราไม่สามารถระบุประเทศปลายทางได้ว่าไปยังประเทศไหนครับ
เวลานี้ เบื้องต้นนี้ทราบว่ามี เหตุขโมยทั่วประเทศหรือ
อ่ามีทั่วประเทศเลยครับ มีทุกพื้นที่เลยครับ
แสดงว่าเหตุแบบนี้เกิดทั่วประเทศ
ใช่ครับใช่
อืม
วัตถุประสงค์ของคนร้ายที่ก่อเหตุนี้เขาต้องการอะไรเป็นหลักครับ
ถ้าดูแล้วอ่ะ
เท่าที่ทราบนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนี่แหละครับพอเขาขายก็เอาไปเอามาน่าจะได้เป็นตัวเงินนี่แหละครับ
เงินทอง
ก็คือน่าจะมีออเดอร์เข้ามา ใช่ครับ
พอรู้เบื้องต้นไหมครับว่าต่อเครื่องเนี่ย ราคาเท่าไหร่แล้วก็ขายได้ประมาณเท่าไหร่
ราคาขายนี่เราไม่ทราบครับ แต่ว่าต้นทุนต่อเครื่องนี่ก็แสนหลักแสนนะครับ แสนกว่าบาทแล้วแต่ประมาณนี้ครับ ไม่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 แน่ชัดราคา
เขาก็มีการรับสารภาพไหมว่าก่อเหตุมาปะมากี่ครั้งครับ
ก็ตามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แถลงข่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าเนี่ยครับรวม ยี่สิบสี่ คดีในเขตพื้นที่ของภาคเจ็ดนะครับแต่ถามว่ากี่ครั้งเนี่ยผมทางผมจะไม่ทราบ